สวัสดีค่ะ อ๋อ ขอคืนดี คนทดลองคบทดลองคุย สิ่งที่อยากจะเริ่มกระทำใหม่ ขอใครคืนดีเนี่ย ขอคืนดีไม่รู้ใครนะ แฟนคุณหรือเปล่า คุณพ่อบ้านขอใครคืนดีคะ อ๋อ ขอคุณแม่บ้านคืนดี อ่ะแล้วแม่บ้านอยู่ไหนล่ะคะ ผมแม่บ้านหาย อยู่แต่บุคคลนี้ อยู่แต่ อะไรนะ พระสนม โอ้ย คุณพ่อบ้าน เราขอคืนดีกับใครไม่รู้นะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวก็เป็นได้นะ อาจจะมีปัญหากัน เหรอคะคุณ โอเคเขาไม่บอก บอกเดี๋ยวรอเปิดไพ่ขยาย บอก ขอบคุณค่ะ คุณพ่อบ้าน